มีเรื่องเล่า WR Channel ขอนำเสนอ หนองหาน ทะเลบัวแดง ตำนานแห่งความรัก ผาแดงนางไอ่ หนองหาน หนองน้ำกว้างใหญ่ในอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี และมีพื้นที่กว้างไกลสุดสายตากว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญที่อุดมสมบูรณ์สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย และถ้ามาเที่ยวในช่วงเดือนตุลาคมถึงมีนาคม คุณจะได้เห็นบัวแดงน้อยใหญ่ออกดอกบานสะพรั่งละลานตาสวยงามไปทั่วเวิ้งน้ำ แต่ความงดงามของทะเลบัวแดงแห่งนี้ ใต้ผืนน้ำยังมีตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานถึงเรื่องราวความรักระหว่างหนึ่งหญิงสองชาย เป็นฉากหนึ่งในตำนานเรื่องนี้ ในตำนานกล่าวไว้ว่ามีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อว่านครเอกชทีตา มีพญาขอมเป็นผู้ปกครองดูแล และมีพระราชธิดาสาวสวยนามว่านางไอ่คำ ความงามของนางเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เป็นที่หมายปองของบรรดาเจ้าชายเมืองต่างๆ ด้านท้าวผาแดง โอรสเจ้าเมืองผาโพง ได้ยินข่าวลือ ก็เกิดความหลงไหลใฝ่ฝันในตัวนางเป็นอันมาก จึงวางแผนทอดสัมพันธไมตรี โดยการส่งเครื่องบรรณาการฝากไปให้นางไอ่คำ เมื่อมหาดเล็กนำสิ่งของไปมอบให้ และเล่าถึงความงามของท้าวผาแดงให้นางไอ่คำฟัง นางก็เกิดความสนใจ และฝากเครื่องบรรณาการไปให้ท้าวผาแดงเป็นการตอบแทนด้วยเช่นกัน ก่อนที่มหาเล็กจะเดินทางกลับ นางไอ่คำได้ฝากคำกล่าวเชิญท้าวผาแดง ซึ่งตั้งทัพรออยู่นอกเมือง ให้เข้าไปในเมืองขอม เพื่อพบกับนางด้วย ทันทีที่ทั้งสองได้พบกัน ก็เกิดเป็นความรักขึ้น จากบุพเพสันนิวาสในชาติปางก่อน ฝ่ายท้าวพังคี โอรสของสุทโธนาค เจ้าผู้ครองเมืองบาดาล ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ใฝ่ฝันอยากเห็นความงามของนางไอ่คำ ด้วยชาติปางก่อน ท้าวพังคีเกิดเป็นชายหนุ่มที่ยากจนและเป็นใบ้ เดินทางขอทานไปตามหมู่บ้านต่างๆ จนมาถึงบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง จึงได้ไปขออาศัยอยู่ และช่วยเศรษฐีทำงานโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เศรษฐีพอใจและรักใคร่เป็นอย่างมาก ถึงกับยกลูกสาวคนหนึ่งให้แต่งงานเป็นภรรยา ซึ่งก็คือนางไอ่คำในปัจจุบัน เมื่อนางแต่งงานแล้ว ชายหนุ่มแทนที่จะดูแลรักใคร่ภรรยาของตน เขากลับไม่สนใจใยดีเลย ไม่เคยหลับนอนด้วย แม้ครั้งเดียว ส่วนภรรยาก็ไม่เคยปริปากบอกใคร เฝ้าปรนนิบัติพัดวีสามีอย่างดีเสมอมา กระทั่งวันหนึ่งชายหนุ่มเกิดคิดถึงบ้าน จึงพาภรรยาเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านของตน ตลอดทางชายหนุ่มไม่สนใจดูแลนางอีกเช่นเคย ด้วยระยะทางที่ไกลมาก ทำให้เสบียงที่เตรียมมาหมดลงกลางทาง ชายหนุ่มเห็นต้นมะเดื่อมีผลสุกเต็มต้น จึงปีนขึ้นไปเก็บกินด้วยความหิวเพียงคนเดียว โดยไม่คิดจะแบ่งนาง เมื่อสามีปีนลงมาจากต้นมะเดื่อ นางจึงตัดสินใจขึ้นไปเก็บกินเอง เมื่อกินอิ่มแล้ว กลับลงมาจากต้นมะเดื่อ ก็ไม่พบสามีรออยู่ นางรู้สึกทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างยิ่ง พอเดินมาถึงต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่ง นางจึงลงไปอาบน้ำและดื่มกินจนรู้สึกสดชื่น ตอนนี้เองนางตั้งจิตอธิษฐานว่า ชาติหน้าขอให้สามีนอนตายอยู่บนกิ่งไม้ อย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลย ด้วยแรงอธิษฐานของนางในชาติต่อมา สามีของนางจึงเกิดมาเป็นท้าวพังคี ส่วนนางได้เกิดมาเป็นนางไอ่คำ เมื่อนางไอ่คำเติบโตเป็นสาว พระยาขอมผู้เป็นบิดาได้มีประกาศแจ้งข่าวไปตามหัวเมืองน้อยใหญ่ ให้จัดบั้งไฟมาจุดแข่งขัน เพื่อบูชาพระยาแถนให้ดลบันดาลฝนตกลงมาตามฤดูกาล และหากบั้งไฟของผู้ใดขึ้นสูงกว่า คนคนนั้นจะได้แต่งนางกับนางไอ่คำ โดยกำหนดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นวันงาน ในวันงานมีเมืองน้อยใหญ่ ส่งบั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน มาแข่งขันกันมากมาย มีผู้คนทั่วสารทิศหลั่งไหลมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก แม้งานบุญบั้งไฟครั้งนี้ ท้าวผาแดงจะไม่ได้ทราบข่าว แต่ก็ได้นำบั้งไฟมาร่วมด้วย พระยาขอมให้การต้อนรับท้าวผาแดงเป็นอย่างดี ฝ่ายท้าวพังคีโอรสเจ้าเมืองบาดาล รู้ข่าวอยากมาร่วมงานที่เมืองมนุษย์ด้วย และบิดาห้ามอย่างไรก็ไม่ฟัง ก่อนเดินทางมาถึงเมืองเอกชทีตา ท้าวพังคีสั่งให้บริวารแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้าง เป็นสัตว์บางส่วน ส่วนตนเองแปลงร่างเป็นกระรอกเผือก ออกติดตามชมความงามของนางไอ่คำในขบวนแห่ของเจ้าเมืองไปอย่างหลงไหล การแข่งขันบั้งไฟเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ซึ่งการแข่งขันบั้งไฟครั้งนี้ ท้าวผาแดงกับพญาขอมมีการพนันกันว่า ถ้าบั้งไฟของท้าวผาแดงชนะ พญาขอมจะยอมยกนางไอ่คำให้เป็นคู่ครอง ผลการแข่งขันปรากฏว่า บั้งไฟของพญาขอมและท้าวผาแดงต่างไม่ขึ้นด้วยกันทั้งคู่ คงมีแต่บั้งไฟของพญาแดดเมืองฟ้าแดดสูงยาง และของพญาเชียงเหียนเท่านั้นที่ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเวลานานถึงสามวันสามคืน แต่พญาทั้งสองเป็นอาของนางไอ่คำ การแข่งขันเพื่อได้นางไอ่คำเป็นรางวัลจึงต้องล้มเลิกไป เมื่องานบุญบั้งไฟเสร็จสิ้น ท้าวผาแดงและท้าวพังคีต่างฝ่ายต่างกลับมาเมืองของตน ในที่สุดท้าวพังคีทนอยู่ในเมืองบาดาลไม่ได้ เพราะหลงไหลในความงามของนางไอ่คำ จึงพาบริวารกลับมายังเมืองมนุษย์อีก โดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกอีกครั้ง และแขวนกระดิ่งทองไว้ที่คอ เมื่อกระโดดไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ไม่ไกลหน้าต่าง ห้องนอนของนางไอ่คำ กระดิ่งทองมีเสียงดังกังวานขึ้น นางไอ่คำได้ยินเสียงก็เกิดความสงสัย เปิดหน้าต่างออกไป เห็นกระรอกเผือกและเกิดอยากได้ นางจึงสั่งให้นายพรานฝีมือดี ตามจับกระรอกเผือกตัวนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย นายพรานออกติดตามกระรอกเผือกตามไปติดๆ แต่ยังจับไม่ได้สักที จึงไล่ตามไปเรื่อยๆ จนเมื่อมาถึงต้นมะเดื่อที่มีผลสุกเต็มต้น กระรอกเผือกก้มหน้าก้มตากินผลมะเดื่อด้วยความหิว และด้วยกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อน ในที่สุด พรานจึงได้โอกาส ยิงกระรอกด้วยหน้าไม้ ซึ่งมีลูกดอกอาบยาพิษ เวลานั้นท้าวพังคีในร่างกระรอกเผือก รู้ตัวว่าตนเองต้องตายแน่ๆ จึงสั่งให้บริวารนำความไปแจ้งให้บิดาทราบก่อนตาย และตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของตนมีมากมายถึง แปดพัน เล่มเกวียน พอเลี้ยงคนทั้งเมืองได้ทั่วถึง เมื่อกระรอกเผือกสิ้นใจตาย นายพรานได้ชำแหละเนื้อกระรอกไปให้ผู้คนในหมู่บ้านใกล้เคียงกินโดยทั่วถึงกัน เมื่อบริวารไปบอกสุโธนาค เจ้าผู้ครองเมืองบาดาล ก็ทรงโกรธแค้นมาก จึงสั่งบ่าวไพร่จัดคนขึ้นไป อาละวาดเมืองพญาขอมให้ถล่มทลายด้วยความแค้น ใครที่กินเนื้อกระรอกให้ฆ่าเสียให้หมด ขณะที่พญานาคออกอาละวาดทำลายบ้านเมืองอยู่นั้น ท้าวผาแดงกำลังขี่ม้าบักสาม มุ่งหน้าไปหานางไอ่คำ ระหว่างทางเห็นพญานาคเต็มไปหมด และเล่าเรื่องที่พบเห็นให้นางไอ่คำฟัง แต่นางไม่สนใจ และนำอาหารที่มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษ มาให้ผาแดงกิน ท้าวผาแดงจึงถามว่าเนื้ออะไร นางตอบว่าเป็นเนื้อกระรอกเผือก ผาแดงจึงไม่ยอมกิน พอตกกลางคืนเหตุการณ์ที่ใครๆไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จู่ๆแผ่นดินเมืองเอกชทีตา ก็ล่มทลายลงเป็นหนองหาน ซึ่งเป็นต้นน้ำลำปาวในปัจจุบัน ท้าวผาแดงทราบได้ทันทีว่าเป็นการกระทำของพวกพญานาค จึงคว้าแขนนางไอ่คำขึ้นหลังม้าบักสาม ควบหนีออกจากเมืองเพื่อให้ปลอดภัย แต่เนื่องจากนางไอ่คำกินเนื้อกระรอกเผือกเข้าไป แม้จะหนีไปทางไหน ก็ถูกพวกพญานาคติดตามไม่ลดละ ในที่สุดนางไอ่คำก็ถูกพญานาคใช้หางฟาดตกจากหลังม้าและจมลงไปในพื้นดินทันที เมื่อนางไอ่คำจมดินไปต่อหน้าต่อตา ท้าวผาแดงกลับถึงเมืองผาโพง เกิดตอมใจคิดถึงนางไอ่คำตลอดเวลา จนล้มป่วยตอมใจตายตามนางไอ่คำ เมื่อท้าวผาแดงตายไปเป็นผี มีความอาฆาตพยาบาทต่อพญานาคอยู่ไม่วาย ครั้นมีโอกาสเหมาะ ผีท้าวผาแดงได้บริวารกองทัพผีเป็นแสนๆไปรบกับพญานาคให้หายแค้น โดยล้อมเมืองบาดาลไว้รอบด้าน ผีท้าวผาแดงและสุโธนาค เจ้าเมืองบาดาล ต่างฝ่ายต่างใช้อิทธิฤทธิ์รบกันนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ไม่มีใครแพ้ใครชนะ ฝ่ายเจ้าเมืองบาดาล ซึ่งแก่ชรามากแล้ว ไม่อยากทำบาปทำกรรมต่อไป เพราะต้องการไปเกิดในภพของพระอริยศรีเมตไตร จึงไปขอร้องท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ให้มาตัดสินให้ ท้าวเวสสุวรรณ ทราบว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น นั้นเป็นเรื่องของกรรมเก่า จึงขอให้ทั้งสองฝ่ายเลิกลาต่อกัน อโหสิกรรมให้กัน เมื่อผีท้าวผาแดงและพญานาคได้ฟังคำสั่งสอนของท้าวเวสสุวรรณก็เข้าใจ เหตุการณ์ทั้งหมดจึงยุติลงนับแต่นั้น